สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่องเอซังนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูคันนี้ นี่เป็นอีกคันหนึ่งนะที่เรา ได้ทำการโหแสง เขาเรียกว่าอะไรวิ่งประกอบวิ่งงาน นี่ โอเคก็ผ่านมาแล้วประมาณ 5-6 งานนะ ก็ใช้ กิโลเมตรไปประมาณ 3,800 โลนะครับ ก็จะมีวิ่งงานของตัวเองอีกประมาณสัก2เที่ยว ตกประมาณ 5,000 โลแล้วแหละประมาณนี้หาง นี่หางเรา ไง กระทะอลูมิเนียมนะ โอเค เดี๋ยวมาดู <coughs> นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย วิ่งงานโอเคนะนี่กระทะอลูมิเนียมทั้งหมดนะ นี่ระบบที่เรียกว่าระบบครบมันจะเป็นอย่างนี้นะนี่ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู ดูจากการหน้าจอ พอเราออนเสร็จปุ๊บมันจะต้องติดทั้งหมดนะครับเนี่ยติดทั้งหมด แล้วมันจะดับไป จะเหลือแค่ไฟเครื่องไฟแบตเตอรี่2ตัวนี้ก็คือสตาร์ทเครื่องเสร็จถึงจะดับ คือทุกอย่างทำงานปกติ นี่จะเป็นอย่างนี้ ให้ดูใหม่อีกที ออน นี่ ถูกต้องสมบูรณ์แบบ โอเค สภาพภายในสวยนะคันนี้ นี่มีตู้เย็นไว้สำหรับ คนขับ ที่นอนสะอาดสะอ้าน นี่ เหมือนกันทุกคัน ก็ประมาณนี้แหละ ภายใน คันนี้ยังไม่ได้ติดจอเลย เกียร์ก็จะเป็นตัวนี้นะ ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่ ถ้าประกอบจากเรานะ โอเค เบาะถุงลมนิ่มนวลหัวเก๋งก็นิ่มนวล ทำให้คนขับไม่เหนื่อยล้านะนี่ ก็วิ่งงานด้วยกันก็เราเก็บเข้าไปถึงก่อนอะ เก็บผ้าใบลงของเสร็จแล้ว รับงานใหม่แล้ว พูดได้หาว่าขี้โม้อีกอะ พูดความจริงอะนะ เอา แล้วแต่ ถ้าไม่ขี้โม้ขายของไม่ได้ นี่จะเป็นอย่างนี้ ชุดหลังก็จะเต็มๆแบบนี้นะนี่ วิ่งงานก็ปกตินะ ลืมบอกไปคันนี้ล้านกว่ากิโลแล้วนะ นี่ไม่รู้มีใครสังเกตเห็นป่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูใหม่ นี่ อึ๊บ ดูกิโลเมตรก่อน นี่ 1,070,000แล้ว เป็นไง โอเค ส่วนคันทองนี่รู้สึกว่าจะ500,000หรือเปล่าเนี่ยคันทองเนี่ย500,000 คันนี้ก็คันส้ม700,000นี่ <coughs> เรทน้ำมันก็ปกตินะถ้าเท่ากับรถบ้านเราที่วิ่งได้นะครับ <coughs> รถเราวิ่งเท่าไหร่บ้านเราวิ่งเท่าไหร่รถคันนี้ก็วิ่งเท่านั้นแหละ ไม่ต้องถามเยอะ แต่เราเอาใส่ว่าขับขี่สะดวกสบายนะ ถังน้ำมันก็รู้สึกจะเล็กเกินไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าถังเป็น330ครับ เนี่ยถังมันจะเป็น330ถังเป็น330ทีนี้มันก็เลย วิ่งระดับ1,000 โลเนี่ยมันก็จะดูเหมือนเล็กไปหน่อยหนึ่ง ถ้าเกิดว่าพอช่วงที่ไฟมันเตือนนะไอช่วงที่ไฟมันเตือนอ่ะ น้ำมันมันจะอยู่ประมาณนี้นะเนี่ยไฟเตือนจะอยู่ประมาณตรงนี้ ที่ลองวัดกันดูนะเนี่ยเสมอกับราวตัวเนี้ย ราวตัวนี้มันก็จะ เนี่ยมันถือว่าเหลือเยอะอยู่ประมาณ70-80 ลิตรได้ มันก็เลยมันวิ่งได้อีกเป็นร้อยอ่ะ ถังหนึ่งวิ่งประมาณ800-900 โลนะ ไม่หมดนะครับไม่หมดไม่หมด นี่ มันไม่หมดเราก็เลย โอ้เหลือหลาย หลายลิตร ถ้าเติมไปมันก็เติมไปแค่270 280ประมาณนี้ เติมเลยทีนะครับ290แล้วแต่จังหวะ ที่มัน ไอหลังจากไฟเตือนแล้ว เราวิ่งไปอีกนานไหมแค่นั้นนะประมาณนั้น ส่วนหางก็จะเป็นอย่างเงี้ย ยางก็จะเป็นเนี่ย เอ้ยเป็นกระทะอลูมิเนียม ยางก็จะเป็นยางยี่ห้อเนี้ย มาลองใช้ดูเนี่ย ก็ลองดูเห็นรถที่เขามาซ่อมกันเขาก็ใช้ตัวนี้อยู่นะ น่าจะโอเคอยู่หาง ก็วิ่งใช้น้ำหนักตลอดเลย ก็ประมาณสัก 49 ตลอดน้ำหนัก ส่วนเครื่องก็ แห้งๆนะไม่มีปัญหาอะไร นี้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็สนิมทั่วไปนี่แหละ ปั๊มลมสะอาด เกียร์ตัวนี้นะฝาเกียร์ตัวนี้ นี่เหมือนกัน สภาพ เรียกว่าสภาพเต็มแบบเนี้ย เนี่ย รถก็เป็นรถที่ใช้ดีนะครับแต่ว่า คนขับก็ต้องเข้าใจรถด้วยนะ แต่สำหรับคันนี้เราเช็คไปหมดนะทั้ง มนูนเบรกอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเราเช็คไปหมดเนี่ย ลมไม่มีรั่ว ไม่ว่าจะเป็น เบรกเทรลเลอร์ตัวนี้ เบรกล้อหน้ามันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เบรกล้อหลังจะอยู่ตรงใต้จานนะครับ รุ่นนี้ก็จะ มีระบบเบรกอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยนะครับก็คือแบบ สามารถสั่งเบรกได้เป็นล้อๆไป พูดจะหาว่าคีโมอีก คือเราก็ไล่ระบบมันครบหมดไง นี่แหละเขาเรียกระบบครบมันจะเป็นแบบนี้ โอเคสำหรับคันนู้นก็ ซ่อมเกียร์ ไม่ซ่อมเกียร์หรอกเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่ เปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่แล้วก็ไล่ระบบ ให้เข้าสมบูรณ์เหมือนเดิม โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ส่วนคันทองนี่ สวยกิโลเมตรน้อย เอาขี้โม้เยอะๆหน่อย วิ่งดี สีนี่นะสวยเลยสีเนี้ย โอเคสวัสดีครับผม